สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ ก็จะมาทำ quest โดโจนะคะทุกคน โอเคทุกคนวิธีที่ทุกคนจะทำ quest โดโจได้ก็คือ ทุกคนต้องมีหมัดมังกรมาร์คห้าร้อยก่อนนะคะทุกคน โอเคทุกคน ที่เปลี่ยนหมัดมังกรก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนเกาะไฮด้านะ แล้วก็คุยกับตัวนี้นะทุกคน โอเคทุกคนพอทุกคนมาร์คห้าร้อยแล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนไปคุยกับโดโจนะทุกคน มันก็จะให้เราทำภารกิจนะทุกคนแล้วมันก็จะบอกว่าให้เราอะ ไปตี ไปตีมอนที่เวลใกล้เคียงกับเรานะคะทุกคน แล้วประมาณให้มันขึ้นอะไม่รู้เท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าต้องให้ต้องให้มันขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ไม่ได้ไปหาเกาะภูเขานะ พี่คิดที่ตัวไม่มา หายไปแล้ว กำลังไป เอ้า เดี๋ยวพี่จะต้องไปตีมอนที่ใกล้เคียงก่อนนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวจะใช้ผลมังกรแล้วกันนะทุกคน นี่ ตีไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวมันก็เสร็จ quest เอง พี่ไม่รู้ว่า พี่เก็บครบยัง แต่พี่พี่ตีไปหลายตัวแล้วนะ ไปทุกคนลองไปเช็คดูกัน ไปให้ได้ ปึ๊บ นี่ทุกคนพี่ไม่รู้ว่าพี่ตีครบแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลองมาเช็คดูโอ้ครบแล้วนี่ทุกคนเคลมเลยนะโอเคทุกคนพี่ก็ขอกดเคลมเลยแล้วกันนะคะทุกคนเคลม นี่ทุกคน เสร็จแล้ว โอเคทุกคนจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปเปิดให้ดูนะคะทุกคน โอ้ทุกคนนี่เป็นสายคาดเอวสีขาวนะคะทุกคนนี่สายคาดเอว นี่นะคะทุกคนสายคาดเอวสีขาว รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ วิแต่ก็บอกพลังวิ่งพลังเดินเยอะอยู่นะทุกคน speed น่าจะเยอะ